สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉัน Star Master คิม จีซูค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Auto Sales Seminar ค่ะ และขอแสดงความยินดีจากใจจริงเลยนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คงจะลำบากมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณได้เป็น leader อย่างแท้จริงแล้ว และได้ไต่ขึ้นมาถึงระดับผู้ประสบความสำเร็จใน อะโทมี่ แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ วันนี้ฉันครุ่นคิดมาหนักมากเลยค่ะ ว่าควรจะพูดเรื่องอะไรดี ทุกคนในที่นี้ก็คงจะมีวิธีต่างๆของตัวเอง และพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะประสบความสำเร็จใน อะโทมี่ วันนี้ฉันอยากจะแชร์ข้อคิดร่วมกับทุกๆคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าสำคัญมากค่ะ อะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียว กว่าทุกคนมาถึงระดับ Auto Sales ได้ คุณคงจะมีผู้ช่วยเหลือและ partner ที่ร่วมฝ่าฟันมาด้วยกัน ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องทำให้ partner ของคุณเป็น Auto Sales ให้ได้ เหมือนกับที่คุณได้เป็น Auto Sales เพื่อการนั้น สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรก คือการตั้งเป้าหมาย ทุกคนมีเป้าหมายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉันกำลังพูดเรื่องที่แสนจะธรรมดามากเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนที่คุณตั้งเป้าหมาย แทนที่จะตั้งเป้าหมายเพียงคนเดียว คุณควรจะตั้งเป้าหมายร่วมกับ partner ของคุณด้วยนะคะ ดิฉันสร้างห้องแชทกลุ่มตามรายกลุ่มเพื่อบรรลุ Eight Core ค่ะ เราจะตั้งเป้าหมายทุกวันทุกวัน และทำการแชร์ผลการบรรลุเป้าหมายทุกวันด้วย ทุกๆเช้า แต่ละคนจะแชร์เป้าหมายของตัวเองอย่างละเอียด แล้วแชร์ในห้องแชทกลุ่มพร้อมกับรูปแบบนี้ค่ะ แล้วพอตกเย็นก็จะส่งผลการบรรลุเป้าหมายให้ทุกคนรู้ ห้องแชทกลุ่มช่วยให้แต่ละคนเป็นแรงผลักดันให้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ partner หรือแม้แต่สายงานที่สนิทกัน ก็จะได้รับพลังมากมายจากในนี้ค่ะ เมื่อเราบรรลุ Eight Core เช่นนี้ทุกวันทุกวัน มันก็จะติดเป็นนิสัยได้ และห้องแชทกลุ่มเพื่อการบรรลุ Eight Core ก็จะเป็นลู่ทางในการขอรับคำปรึกษาจากสปอนเซอร์ได้ด้วยค่ะ เมื่อทำ Eight Core อย่างต่อเนื่องแล้ว ในแต่ละกลุ่มก็จะสามารถตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าจะไปถึงตำแหน่งไหน ฉันจะคอยบอกให้ลองจินตนาการถึงตำแหน่งที่ต้องการค่ะ สมมุติว่าถ้าเราลองจินตนาการถึงตำแหน่งหัวหน้าทีมนะคะ ถ้าเราจะเป็นหัวหน้าทีม ก็ต้องมีเซลล์อยู่ในสายงานของเราอยู่สองคน เป็นปีกซ้ายขวา พอวาดภาพได้เช่นนี้ เราก็จะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าจะต้องพยายามหา partner ในปีกข้างไหนเพิ่ม และปีกข้างไหนต้องมีผู้บริโภคเพิ่มขึ้น จะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าต้องมุ่งหน้าไปในทิศทางใด เมื่อตั้งเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแล้ว ก็จะต้องดำเนินการต่อไปยังขั้นตอนที่สอง นั่นคือการพยายามอย่างไร้ที่สิ้นสุด ทุกคนต้องพยายามอย่างไร้ที่สิ้นสุด จึงจะทำให้ทั้งตัวคุณ พาร์ทเนอร์ของคุณ และแม้แต่ดิฉัน สามารถก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ เมื่อพยายามอย่างไร้ที่สิ้นสุดแล้ว จึงจะมีผู้ร่วมสู้ไปด้วยกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็คือพาร์ทเนอร์ของคุณนั่นเองค่ะ แต่ในความเป็นจริง การท้าทายเป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่นจริงๆค่ะ แต่หากว่าคุณอยากประสบความสำเร็จในอะโทมี่ คุณจะต้องท้าทายอย่างไร้ที่สิ้นสุด และเอาชนะความหวาดหวั่นนั้นให้ได้ค่ะ จริงๆแล้วดิฉันก็กลัวเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าฉันกลัวแล้วพาร์ทเนอร์ของฉันจะกลัวมากแค่ไหนนะ พวกเขายังไม่เคยมาถึงจุดนี้เลย ท่านประธานกล่าวไว้ว่าเราจะต้องมีความกล้าเพื่อเอาชนะความหวาดหวั่น ฉะนั้นเราจะต้องแสดงความกล้าต่อหน้าคนอื่นๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพาร์ทเนอร์ และให้เขาสามารถเดินตามเราได้ ดิฉันทราบดีว่าเป้าหมายของฉันจะเป็นเข็มนำทางให้กับพาร์ทเนอร์ของเรา ดิฉันจึงพูดกับพาร์ทเนอร์เสมอว่าเรามาร่วมบรรลุด้วยกัน ฉันจะร่วมสู้กับคุณ ไม่ใช่แค่พูดว่าลองท้าทายดูสิ เมื่อดิฉันพูดเช่นนี้ พาร์ทเนอร์ก็จะเกิดความกล้าขึ้นมาค่ะ การท้าทายไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไรค่ะ ถ้าคุณท้าทายแล้วประสบความสำเร็จ คุณก็จะมีความสุข ถ้าคุณท้าทายแล้วไม่สำเร็จ คุณก็ยังได้เรียนรู้ปัญญา จากประสบการณ์ที่เคยล้มเหลว คุณจะได้เรียนรู้ว่าปัญหาคืออะไร และสามารถลดความผิดพลาดของพาร์ทเนอร์ทั้งหลาย ให้สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นเมื่อท้าทายไปเรื่อยๆ สมมุติว่าท้าทายแล้วล้มเหลวถึงเจ็ดรอบ แต่ประสบความสำเร็จในรอบที่แปด คุณคิดว่ากรณีนี้ถือเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือความสำเร็จค่ะ เมื่อลองท้าทายไปแบบนี้เรื่อยๆ คุณจะเริ่มเกิดความกล้าในการท้าทายมากขึ้น และการท้าทายก็จะติดเป็นนิสัยค่ะ ประการที่สามคือเราจะต้องสื่อสารให้ดีค่ะ จริงๆแล้วดิฉันคิดว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและจำเป็นมากดิฉันจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้สามารถสื่อสารได้ดีขึ้น สิ่งที่ฉันได้กล่าวมาข้างต้น การตั้งเป้าหมายและการท้าทายร่วมกับพาร์ทเนอร์ คงจะทำไม่ได้เด็ดขาด หากว่าเราไม่สามารถสื่อสารกันได้ อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ต้องทำเป็นทีม จากที่ฉันทำอะโทมี่มา หากว่าสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์สื่อสารกันไม่เป็น และต่างทำธุรกิจในทิศทางที่ต่างกัน ฉันก็จะคิดว่านี่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ฉันจึงครุ่นคิดว่า ถ้างั้นเราควรจะทำอย่างไรเพื่อให้สื่อสารกันได้ดีขึ้น จริงๆแล้วการสื่อสารที่ดีสามารถทำได้อย่างง่ายดายค่ะ นั่นคือการเริ่มทำก่อนด้วยตัวเองและทุ่มเทอย่างเต็มที่ อย่าคาดหวังว่าพาร์ทเนอร์จะทำอะไรให้เรา แต่ให้คิดหาวิธีว่าเราจะสามารถทำอะไรให้กับพาร์ทเนอร์ได้ อย่าคิดที่จะสั่งสอนพาร์ทเนอร์ แต่ให้ทำความเข้าใจค่ะ และหากว่าเขามีปัญหาบกพร่องในส่วนไหน ก็คอยอยู่เคียงข้างเขาค่ะ เมื่อฉันทำเช่นนั้นแล้ว พาร์ทเนอร์ก็จะรู้สึกขอบคุณและตื้นตันใจ และเกิดความอยากที่จะช่วยเหลือดิฉันขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ฉันเริ่มทำงานนี้ เคยมีสปอนเซอร์คนหนึ่งพูดกับฉันไว้ค่ะ ฉันยึดคำพูดนี้เป็นคติในใจเลยค่ะ เขาว่า อะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจ Give and Take หรือการให้และรับ แต่เป็นธุรกิจ Give and Thank you หรือก็คือการให้และขอบคุณค่ะ หากเราคิดขอบคุณกับสิ่งที่เรามี และสามารถแบ่งปันให้คนอื่น เราก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องรู้สึกเศร้าหรือใจเสียกับพาร์ทเนอร์เลยค่ะ อะโทมี่จะต้องทำให้พาร์ทเนอร์เติบโต เพื่อให้ตัวเราเติบโตขึ้นใช่ไหมล่ะคะ เป็นระบบที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆ หากเราอยากประสบความสำเร็จ เราก็ไม่สามารถที่จะนำทางพาร์ทเนอร์ไปในทางที่ผิดได้แน่ๆ ระบบนี้โดยธรรมชาติแล้วจึงเป็นประโยชน์ต่อกันและกันค่ะ เราจะต้องมีความเชื่อมั่นต่อกัน ฉันพูดแบบนี้กับพาร์ทเนอร์เสมอค่ะ ว่าฉันอยากให้คุณสำเร็จมากยิ่งกว่าสามีหรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณ ทราบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะนั่นหมายถึงความสำเร็จของดิฉันเองค่ะ เมื่อดิฉันพูดเช่นนี้กับพาร์ทเนอร์ ไม่ว่าฉันจะเสนอทิศทางธุรกิจใดๆ ทุกคนก็จะรวมใจกับฉันค่ะ ทุกคนทราบดีใช่ไหมคะ ว่าการรวมใจด้วยกันทำให้เกิดพลังมากแค่ไหน ทีมที่ทำงานเช่นนี้ คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสื่อสารกันไม่ได้ สุดท้ายประการที่สี่ คือการสร้าง leader ที่เหมือนกับเราค่ะ ทีมของฉันมีการจัด meeting ตามระดับตำแหน่งค่ะ และมีการจัด meeting ระดับหัวหน้าทีมแบบพิเศษทุกเดือน เดือนละหนึ่งหนด้วยค่ะ ฉันคิดว่าหัวหน้าทีมเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังค่ะ เป็นผู้ที่ช่วยเชื่อมโยงระหว่างสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์ และเป็นผู้นำทีมชั้นต้น จึงมีภาระหน้าที่ที่สำคัญที่สุดค่ะ การ meeting พิเศษนี้จะต่างจากการ meeting เพื่อการสอนแบบทั่วไปค่ะ เราจะให้หัวหน้าทีมแต่ละคนร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ทำการพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางการดำเนินธุรกิจ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในฐานะที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน พวกเขาจะได้เรียนรู้เคล็ดลับในการทำธุรกิจ และเติบโตเป็น leader ที่แท้จริงได้ด้วยตัวเอง เสมือนเป็นการ Copy Leader ที่เหมือนกับตัวเราค่ะ อย่างที่ฉันพูดตั้งแต่แรก อะโทมี่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียว หากเรา Copy Leader ที่เหมือนเราไว้มากๆ เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้เกินกว่าที่จินตนาการค่ะ อาจจะมากกว่า สิบ เท่า ร้อยเท่า หรือแม้แต่พันเท่าก็ได้ อะโทมี่มีพลังที่จะทำให้เป็นเช่นนี้ได้จริงๆค่ะ ทุกท่านคะ อะโทมี่เป็นระบบที่สมบูรณ์ค่ะ และหากเราสร้างทีมเวิร์กภายในระบบนี้ และคอยเป็นกำลังใจในยามยากลำบาก คอยเชียร์ความฝันของกันและกัน และคอยอยู่เคียงข้างจนถึงที่สุด ไม่ให้เกิดความท้อแท้ หากทำเช่นนี้ได้ สักวันหนึ่ง ทุกคนจะมายืนบนจุดสูงสุดด้วยกันได้แน่นอนค่ะ หากคุณสามารถนำพาให้พาร์ทเนอร์ของคุณมาอยู่ในที่นี้ได้ เช่นเดียวกับที่ทุกคนมาถึงจุดนี้ นั่นก็จะหมายถึงความสำเร็จของตัวคุณเองค่ะ ฉันคิดว่าอะโทมี่ไม่มีคำตอบที่ตายตัวค่ะ ฉันหวังว่าเคล็ดลับการทำธุรกิจของฉันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ แค่นั้นฉันก็พอใจแล้วค่ะ ฉันมีความฝันขึ้นมาได้ก็เพราะเจอกับอะโทมี่ และมีความสุขมากๆ เพราะได้มาทำงานร่วมกับคนที่เรารักทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านบรรลุสุดยอดแห่งความฝัน และมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ